สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 2 กับ 5 นะ เราจับเลขคี่ให้นะคะ 1 กับ 5 นะ 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 9 5 0 5 1 5 3 5 6 5 7 5 9 1 4 2 2 5 1 1 5 3 7 5 1 นะคะ 0 4 2 จับคู่ก็ 1 4 4 1 4 2 2 4 4 5 5 4 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ นี่นะ รอบเช้า ใครจะลุ้น VIP ก็ลุ้นเด้อ อันนี้สำหรับรอบบ่ายนะคะ ทั้ง VIP เนาะ บ่าย 6 กับ 9 3 กับ 2 3 กับ 6 9 กับ 2 นะคะ แต่เราจับ 6 กับ 2 ให้นะ จับเลขคู่นะ เริ่มแต่ 60 นะคะ 60 61 62 63 66 69 20 22 23 26 2 26 29 ไปใส่ 3 เฉยเลย เอ้า ไม่เป็นไร เพื่อนๆก็รูดเอาเด้อ 6 9 3 3 6 3 2 2 6 4 3 9 1 9 2 6 นะคะ จับคู่ก็ 6 2 2 6 6 9 9 6 3 9 9 3 9 2 2 9 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ รอบบ่ายมันจะมา 9 กับ 2 กับ 6 เด้อ นี่ มันจะมาอย่างนี้ นี่ 6 9 3 9 2 6 นะคะ นี่ทั้งสองแนวทางเนาะ 3 กับ 6 อันนี้มันอาจจะไปเช้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ